เหรอ
อ๋อไฟต์ล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
เมื่อ เออยี่สิบเอ็ดเดือนไหน
เดือนที่แล้วเดือนมกรา
อ่านึกว่านึกว่าหายไปนานแล้วทำไมสดเหลือเกิน โอ้โหเนี่ยเมื่อสักครู่นี้หมัดไหนนะ
ครับ
มือขวาครับ
หมัดนี้
จิ้มยังไงไหนขอดูที
หมัด หมัดนี้
จิ้มขวา
จิ้มอ๋อ
จิ้มขวาคือมันบวก ใช่ไหม
ครับผม
เรามั่นใจไหมเนี่ยเจอพี่เขาเนี่ย เรามั่นใจน็อกได้ไหม
มั่นใจครับ
ก่อนก่อนหน้าที่เราจะต่อยเขาน็อกเราก็โดนหมัดทำท่าซึมเหมือนกันนะ
ใช่ครับ โดนหมัดซ้ายครับ
เป็นไงจังหวะโดนสองทีสามที
ก็ มึนมึนนิดหน่อยครับ
มัน
แต่
เอาถามนิดนึงทำไมเราถึงมั่นใจขนาดนั้น
ก็
พี่เขาพี่เขาเจอหมัดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไปดูเขาไฟต์ไหนอ่ะ
ดูใน YouTube ครับ
YouTube ไฟต์ไหนที่ที่เขาโดนหมัดไม่ได้
อ่า
ไฟต์ล่าสุดป่ะ
ทุกไฟทุกน่าจะไฟล่าสุดเพราะว่าอ๋อเขาโดนหมัดเขา
ใช่ไหม
เจอเชนอะเจอเชน
ซึมซึม ใช่ครับ
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ไอ้ไอ้
ซ้ายแข้งซ้ายอะไรครับ เมาตลอดเลยครับ
เออ
ใช่
อ๋อก็เลยก็เลยโอ้ศึกษาเกมมาดีนะ
ครับผม
รู้แล้วก็เอาหมัดมาแก้แต่จริงแล้วนี่เขาหมัดหนักอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ออโต้กลับมาไฟต์นี้เป็นไงบ้างเนี่ยคิดว่าเราอยากจะอะไรยังไง
ก็ไฟหน้าจะเอาให้ดีไฟหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ตั้งตั้ง เหรอตั้งเป้าไง ตั้งเป้าไง
ก็อยากปีนี้อยากได้แชมป์สักเส้นครับ
ปีนี้ภายในปีนี้มันมันนานไหมไหมเหรออีกกี่เดือนเนี่ย
ก็ไม่ถึงปีครึ่ง
เอา
ครึ่งปีกันนะ
อันนี้เดือนมก
มกราครับ
กุมภา มีนาเมษาพฤษภา
ครับผม
ก็
ประมาณสักตั้งเป้าประมาณสักกี่เดือนถึงขอขอชิงเนี่ยอ่ะ
ก็
ชนะมาสี่ไฟต์ติดแล้ว
ขอสักขอใช้สักสองไฟต์ครับสองสามไฟต์ครับผม
สองไฟต์นะเออนะสองไฟต์แล้วโอเคไหมโอเคไหมสองไฟต์ขอชิงรุ่นไหนพิกัดเท่าไหร่
โอเคครับ อ่า เอ่อร้อยร้อยยี่สิบกว่าเนี่ย
ร้อยยี่สิบสองได้ไหมยี่สิบสอง
โอ้ไม่ได้
ยี่
ร้อยยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ได้ครับ
ยี่สิบหกเสียเปรียบไหมเพชร
ผม
ก็ได้อยู่นะน้ำหนักพิกัด
ได้ครับ
ได้อยู่นะ เพราะว่าโอ้เก่งเหลือเกินอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบสองครับ
วันนี้มีใครมาเชียร์บ้างเอาป๋ายง
ปายงแล้วก็น้องๆครับ
ป๋ายงก็มานี่ น้องๆมาเชียร์
ครับผม
เมียมาเชียร์ไหมนี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเมียเหรอ
ไม่มีครับ
เออเอาไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
ตั้งใจ เก็บเงินตั้งใจชกก่อนอ่ะ
ครับผม
บอกเลยอยาก
ครับผม
ฝาก
ได้เมียชาวบ้านเขา
พี่น้องติดตามอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองปีจังหวัดไหน
กาญจนบุรีครับ
อ๋อเรียนเมืองการเรียนเมืองการเอาฝากพี่น้องติดตามหน่อย
เดี๋ยวเมืองการ
ฝากแฟนมวยกาญจนบุรีแล้วก็สระบุรีแล้วก็ทุกคนครับ ช่วยเป็นกำลังใจไปหน้าจะทำให้ดีกว่านี้อีกขึ้นครับ
โอ้โหเอาละครับหนักเหลือเกินหนักเหลือเกินเอาจริงๆด้วยนะ
ครับผมก็ยินดีด้วยครับน้องครับผม
ครับ